สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ มื้อนี้ช่างอุ้ยพามาหากินไกลอยู่อำเภอนาโพธิ์นะคะ เขาเจ้าว่ารถแมคโครมา4คันแล้ว นี่คันที่4บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือเปล่า มาทันพอดีเพิ่นกำลังบืนขึ้น แมคโครมา4คันนะคะ แต่ว่าช่วยไม่ได้ แม่บอกว่าแม่เจ้าของ น่าจะเป็นแม่เจ้าของนาบอกว่าติด3วันแล้ว อู้พี่น้อง บรรยากาศดีคักคุณ ปลาบ่อนเต็มหนองอยู่ โคกน่าจะเป็นโคกหนองนา ติดมา4วัน เอ้ย3วันนะคะ ตอนนี้เราก็พาช่างอุ้ยมาถึงหน้างานแล้ว ออกมาตั้งแต่เช้า แต่เราบ่ได้คิดว่าอันแมคโครเพิ่นติดนะ แต่อันนี้ก็บ่น่าสิติด น่าจะขึ้นได้อยู่ดอก คันนี้เป็นคันที่4ที่เข้ามาช่วย แต่ว่าไม่ขึ้น ตอนนี้ก็เลยได้รอช่างอุ้ยนะ ได้สระ1ลูกพอดี เบิ่งปลาเพิ่น เพิ่นเลี้ยงไว้ บรรยากาศดีมากเลย โคกหนองนาติดถนนใหญ่ ใส่ต้นไม้เจ้า <laughs> หลายต้นอยู่ <laughs> เขายองจนเละเบิดแล้ว เขาจังให้ช่างอุ้ยมาเก็บศพ โอ้ยหนาว บรรยากาศดีมากเลย แดดบ่ออก แต่ว่าเรามีหวังอยู่ต้นไม้เราหลายฝั่งข้างหน้า เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่รถดินต้องมีนะคะ ไม้นะคะ ขาดบ่ได้ อันนี้ก็พามาดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศลุยงานเช้านี้ที่อำเภอนาโพนะคะ ส่วนรถวินของเราจอดอยู่ข้างนอก ยังไม่เข้ามา ทางนี้เขาเจ้าก็เหลือเขาหลายอยู่เด้ ตอนนี้ช่างอุ้ยก็กำลังเดินดูพื้นที่รอบๆนะคะ ว่าเราจะลำกรไหน หลายๆคนก็สงสัยนะคะ แล้วก็เม้นมาถามเยอะมาก วุ้นขออนุญาตนะคะ บางคนก็ถามว่ากู้ราคาเท่าไหร่ หน้างานประมาณนี้อะไรอย่างนี้ วุ้นให้คำตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรื่องราคาต้องคุยหลังบ้านนะคะ หลังบ้านนี่คือต้อง คุยกับช่างอุ้ยโดยตรง เพราะว่าวุ้นไม่เคยรู้ คือส่วนตัววุ้นมาถ่ายคลิปกับช่างอุ้ยนะคะ วุ้นไม่เคยรู้ราคาเลย เพราะว่ามาถ่ายก็มาถ่ายเฉยๆ ไม่เคยรู้ราคาว่าแต่ละหน้างานแกกู้ยังไงนะคะ เพราะว่าแล้วแต่งานยากงานง่าย แกก็คิดตามหน้างาน ก็เลยไม่สามารถที่จะตอบพี่ๆน้องๆที่ทัก เอ้ย ที่คอมเมนต์มานะคะ ก็ขอกราบขออภัยนะคะ ถ้าเหมือนอยากรู้ราคาก็ทักหาหรือโทรหาช่างอุ้ยส่วนตัวนะคะ 0878749987 นะคะ คือนี่เบอร์ช่างอุ้ยโดยตรงเลย วุ้นขออนุญาตไม่ระบุเรื่องราคานะคะ เพราะว่าวุ้นไม่รู้ มาถ่ายวุ้นก็มากับแก มาถ่ายมาเป็นแนวทางถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ว่าแต่ละหน้างานเรากู้กันแบบไหน ภารกิจเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้หลายๆอาชีพที่กำลังเป็นแบบนี้แล้วก็เอาขึ้นไม่ได้ แต่รถวินเราก็ช่วยได้นะคะ แต่เรื่องราคาก็แล้วแต่หน้างาน คลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อคลิปหน้านะคะ ว่าช่างอุ้ยจะกู้แบบไหน ภารกิจจะไปยังไง จะขึ้นหรือเปล่า ไว้มาติดตามกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็พามาดูหน้างานวันนี้ของเรานะคะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ